สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ จัดจานเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิ่งเอาครับตำมะขาม พอแล้ว เบิ่งหน่วยบักขามครับเบิ่งหน่วยบักขาม เป็นตาย้านบ่พุ่น หน่วยส่ำแขนผม
รับตาหัว
ใส่ลงไป อื้อหือ บักขาม จบ
เอามา
สมบูรณ์
ขึ้นโลกง่ายเลย
เอาหอยเต้า ทิมซ้อนมาการแน่นะ
โอ้มากูตีไปแล้ว
โอ้ย
เออนี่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 สวยนี่มาเอา อันคือนั่น โลกง่ายของมัน ก็นั่งตัด ไม่ต้องเลย นั่งแบบนี้ก็สิบอกไปนั่งเรียน นั่งกับโต๊ะกัน โอ้หัว
ตำบักขามเลยครับนี่
มันเป็นนี้ ลูกข้าวนั่นน่ะมันมีของมันเองบอกว่าจะบอก แค่นี้คือที่แรกก็ง่ายว่าก็โทรศัพท์โทรมา มันยกเลิกวันคือไปบอกโทรศัพท์
ชิมเหมือนกัน
เบิดจะว่ามันออกไปบอกโทรศัพท์จะไปยังจะขึ้นมาจะ บอกโทรศัพท์แล้ว มันหนังบ่เบาโดนหรอกบอกข้าวเดียว
ไปครับเดี๋ยวลุย
มันก็ไปเจ็บหนักจะแบบ
เดี๋ยว
เอาหูเขาตาไปจะแบบ
ผมลองหยอดปลาแดกอีกจังหน่อย จังแซ่บ สุดยอดเลย ความเผ็ดนี่
น้ำไหม
ใส่สุดยอด แซ่บไป
ชิมมึงดู
ใส่มะขามบ่เนี่ย
ใส่เนาะ
เออใส่อีปู
บ่เดี๋ยวหยอดปลาแดกจังหน่อย เป็นยังไง เป็นไง
บ่พอปะแดก
เออหยอดปลาแดกอีกหน่อยนึงจังเลยเฮา มา หยอดเลยแซ่บ
เอาโทรมาโทรมาเรียนเอาโทรมาเรียนมาดาวลูกตัวว่าคือบ่ลองส่งน้องบ่เรามาคนตาผม มันหัวมันเป็นว่ามาไปตามที่ว่าตามหัว มาตกแตก เราจอยังจำอยู่ได้อยู่ย่านปากเอง กินมาเป็นตาเนี่ย ตาซาเล้งตาอยู่เพิ่งเพิ่งตาเจ็ดสอง
หากินว่าได้ครับ
เอาไม้มันยังออก
แซ่บ
เอาช่วง
มันเกินแซ่บเกิน
ย้อนนั่น
บอกก็เลยว่าแซ่บเกิน
คือของเราว่าจะช่วยของมัน นั่น ตัดตลอดเราต้อง
ไปครับไปลุยกันเฮ้า เออเออ
พ่อมีเล็กบ่อีกอันนึงบ่
เอา บ่บ่มามา
เอายังยังปากพูดมามัน
ตำมะขามนะครับตำมะขาม สร้างก็ทำงานไปนะครับสร้างผมก็ได้กินมะขาม แก่แดดได้ดีนะครับนี่
คุณข้องไปเอาคุณข้อง คุณเกี่ยงลูกค้าล่าง มันลูกค้าล่างน้าแม่ เอาไป ขูดได้เลย ขูดออกให้มัดเลย ขูดออกให้หมดเลย
ตายแล้วนั่น หัวเป็นคนนะ
นะครับ คือไปแดงไม่ใหญ่ยังไงนะครับ ควันหูวืบเลยว่ะ
จะได้ให้ผมเบิก
ฮ่าพี่ตาหัวลง เอา กล่องไปไว้
ชวนมา ตำมะขาม
กินแล้ว
ตำมะขาม
บอกว่า กิน
ฮะ
กินบ่
ยัง
เอาซ่า
กล้วยมะขาม ไว้ ไว้ไว้ไว้
บ่ในเฮียนก็มีอยู่ปลูกหนึ่ง
ผู้ใดกวนให้ทุน
เหม็นว่ากันเนี่ย
ได้
ไม่
กินมาแล้ว
ไปมาไหนมันตายไปนั่น
กินอยู่ เพิ่นกวนหลายติ
ว้าวขวดโลเดียว
เอาโลเดียว
ฟังว่าปูนะว่าเรียนหยัง
เดี๋ยวเอาให้
เอานี่แม่
บ่ยากดอกยามอยากกินพอดอก
เหี้ย
เอาไว้เอามาเอาเอาอันนี้มาให้ก่อนนะจะโจกนะ
ลองหยัง
น้ำเย็น
ระบุ
อ่าที่ที่
ใส่เข้าไป มาดูเหยียบก็ใส่เข้าไป
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาให้
พอแล้วครับบัดนี้
กล้วยมะขาม
อ้าวครับคลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับปุ่นเด็กหน่อยทำงานครับตอนเที่ยง
ยุ่งเปียกน้ำอยู่บ้านนะ
แคะขี่ผีนะครับ